このカメラ、あれや。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้มาทานอาหารข้างนอกนะคะ นี่ เป็นอาหารอิตาเลียนค่ะ เป็นอาหารอิตาเลียน 今日外ご飯食べます。これからステーキ食べます。เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ เป็นไงคะ ขนมปัง ขนมปังทา โอ้โห น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย เห็นไหม อาหารอิตาเลียน มีสเต็ก อันนี้ก็เป็นสเต็กนะคะ เป็นสเต็ก อุ้ย แต่ละ อันนี้ผักค่ะ สลัด เป็นผัก ใส่หลายๆอย่าง น่าทานไหมคะ โอ้ วันนี้พิเศษนิดนึง จะไปส่งลูกสาวกลับโตเกียวแล้วค่ะ ลูกสาวจะกลับโตเกียวแล้ว วันนี้ก็เลยมาพาลูกสาวมาทานข้าว กินข้าวดูบริเวณร้านเขา หรูไหม บริเวณร้านเขาหรูไหม เอ๊ะ ร้านเขาสวยเนาะ สวยเนาะ สวยเนาะ เห็นไหม สวยไหม อืม สวยไหม ร้านเขา โอเค นี่บริเวณร้าน นี่ทานข้าวเนาะ ทานข้าวกันไหม ทุกคนทานข้าวหรือยังคะ กับข้าวอาจจะมีน้อย สั่งมาเรื่อยๆค่ะ มาแล้ว มาอีกชุดหนึ่ง
お待たせいたしました。
はい。
こちら英国風パンとライス、
ナイス。
オーブン焼きチーズハンバーグでございます。
はい。
ありがとうございます。こちら容器は熱くなっております。お気をつけて。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。
はい、ありがとうございました。
もちも以上でよろしいですか。
はい。
うん。
こちら置かせていただきます。
はい、ありがとうございます。อันนี้สเต็ก นี่ค่ะมาแล้ว อุ้ย คือ แฮมเบอร์เกอร์ชีสค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ชีส เห็นไหมคะ มีไข่ด้วย อุ้ย น่าทานน่ะ มีขนมปัง เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ นี่ชีส แฮมเบอร์เกอร์ชีสค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้พามากินอาหารอิตาเลียนในญี่ปุ่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ 今日はお昼夜のご飯です。はい、今日はハンバーガー、ステーキ。今日は合格ものを食べます。 <laughs> またみんなぜひた一緒に食べ、食べてください。はい。じゃあまた。またですね。はい。น่ากินไหม อืม น่าทานไหมคะ โอ้ น่าทาน นี่คลิป คลิป โอเค งั้น เดี๋ยวขอทานอาหารก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ